สวัสดีค่ะ
อ่าท่องได้เลยครับ
ตาก
อืม
เว้นตาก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 
อ่าโอเค งั้นอันนี้นะ
เว้นเว้น
โอเค อันนี้ อันนี้ไว้ตรงไหน อันนี้ไว้ตรงไหน อ่าท่องใหม่ ตาก
ตาก
อ่า แล้วอะไร อ่ะอ่ะอ่ะใช่ไหม ใช่ไหม ตาก เว้น เอาออก แล้วไง ไม่ใช่ อันนี้ตากแล้วไง อ่ะเอาออกไปท่องใหม่ ท่องใหม่
ตาก
อ่ะชี้ก่อน
ตาก
ไหนตาก
ตาก
ไม่ใช่ อันนี้ตากครับ เอาใหม่
ตาก
เอาเอามือออก อันนี้ตาก
ตาก
อันนี้เว้น
เว้น
อ่ะชี้ด้วยมือชี้
ตาก
อืม
เว้น
อืม
ตากเว้น
พิมพ์จะนับไหม
ตาก
อืม
เว้น
อืม
ตากเว้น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 ตาก
โอเค เอาไปตากไว้ช่องสุดท้ายเลยครับ
เว้นห้องสุดท้ายนี้
อันนี้ตาก อันนี้เว้น แล้วก็มาตากอันนี้ไง
อ้าว
อืม
ถูกนี่
ใช่ อย่าให้ผ้ามันเกี่ยวกันดีครับ โอเค เรียบร้อยไหมครับ
ดูลอยค่ะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณครับด้วย ขอบคุณครับด้วย
ขอหา
ครับ